สวัสดีทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้มาเจอกับพวกเราแล้วฟุตบอลฮีโร่เราก็มี 2 คู่ที่เด็ดที่อยากจะมานำเสนอทุกท่านในวันนี้มาดูในคู่แรกกันเลยในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษระหว่างทีม วูล์ฟแฮมป์ตันอันดับ 9 ของตารางที่เจอกับคริสตัลพาเลซอันดับ 8 ของตารางคู่นี้เตะในเวลาตี 3ตรงเลทราคาออกมาให้ทางฝั่งของเจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันเป็นฝ่ายต่อครึ่งครบลูกนั่นเองและเรามาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดกันบ้างวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม ส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซนั้นชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมเช่นกันมาดูสภาพความพร้อมกันบ้างวูล์ฟแฮมป์ตันล่าสุดพวกเขาได้เสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมา1-1 สภาพความพร้อมในวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บคือ จอห์นนี่ กัสโซ และคาดการณ์ว่าพวกเขาจะวางหมากมาในรูปแบบ 3-4-3 โดยให้ดานิเอล โพเดน ลาอูจิมนิสและเปโดเนโตเป็นกองหน้าที่คอยล่าสกอร์และวางรูเบน เนวิช เลอันเดอร์ เอนดองเกอร์เป็นกองกลางที่คอยช่วยรุกอยู่ด้านหลังนั่นเองและเรามาดูทางฝั่งทีมเยือนคริสตัลพาเลซกันบ้างล่าสุดพวกเขาได้เอาชนะฟูแล่มมา2-1 สภาพความพร้อมในวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บถึง 5 คนคือคอนเวอร์วิคัม เนธานเฟอร์กูสัน เวนเฮนเนสตรี แกรี่เคฮิล จอร์แดนอายิวนะครับผมและมีผู้เล่นที่รอเช็คความฟิตถึง4รายคือแจ็คบัตแลน ไจโร เดวิดวัลนะครับผมเจมส์แมคคาร์ธีและเจมส์ทอมกินนะครับผมและครั้งนี้พวกเขาจะวางแผนมาในรูปแบบ 4-4-2 โดยจะให้วิลฟรีดซาฮากับมิชี่บาจูอายี่ควงคู่ล่าสกอร์ในแดนหน้าและวาง ไจโร ดีเววัลนะครับผมกับลูกามิลิวิเวโจวิกนะครับผมเป็นกองกลางที่คอยช่วยล่าสกอร์อีกทีนั่นเองและเรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยดีกว่าอีกหนึ่งคู่สุดมันในศึกกลางตารางพรีเมียร์ลีกนะครับผมมาดูผลงานการเล่นในบ้านของวูล์ฟแฮมป์ตันกันบ้าง 5 เกมล่าสุดพวกเขาเก็บชัยไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นส่วนทางฝั่งของคริสตัลพาเลซผลงานการเล่นนอกบ้าน 5 เกมล่าสุดพวกเขาเก็บชัยไปได้ถึง 3 เกมด้วยกันมาดูสถิติ Head to Head การเจอกันของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับผม ทั้ง 2 ทีมเจอกันแล้ว 6 ครั้งเป็นทางฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันเก็บชัยได้ 2 ครั้งคริสตัลพาเลซเก็บชัยไปได้ถึง 3 ครั้งและเสมอ 1 ครั้งนั่นเองและด้วยเรทราคาที่ออกมาให้ทางฝั่งวูล์ฟแฮมป์ตันเป็นฝ่ายต่อครึ่งครบลูกคู่นี้หากมองจากสภาพความพร้อมและการวางหมากแล้ว ก็ถือว่าเจ้าบ้านได้เปรียบอยู่เล็กน้อยแต่ด้วยคริสตัลพาเลซนั้นมีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บที่ไม่สามารถลงสนามตัวหลักได้หลายตัวเลยทีเดียวก็ดังนั้นคู่นี้จึงขอลองไปทางฝั่งคริสตัลพาเลซดูแล้วยันไหวอย่างแน่นอนนะครับผมและเราก็มาดูกันต่อในคู่ที่ 2 กันเลยก็ข้ามไปในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันระหว่างทีมชาลเก้ 04 อันดับที่ 17 ของตารางที่เจอกับสตุ๊ตการ์ทอันดับ 5 ของตารางคู่นี้แต่ในเวลาตี 2:30 เรทราคาออกมาทางฝั่งทีมเยือนสตุ๊ตการ์ทเป็นฝ่ายต่อปปนั่นเองมาดูสถิติ 5 เกมหลังสุดกันบ้างชาลเก้ 04 ชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมส่วนทางฝั่งสตุ๊ตการ์ทนั้นชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 เกมเท่านั้นมาดูสภาพความพร้อมก่อนเกมกันบ้างนะครับผมทางฝั่งเจ้าบ้านชาลเก้ 04 ล่าสุดพวกเขาได้พ่ายกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาถึง0-3 สภาพความพร้อมในวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บคือลาฟแฟร์มัน มาร์คอุด ซูอัดแชดาและมีผู้เล่นที่ติดโทษแบนคือโอซานคาบักและคาดการณ์ว่าพวกเขาจะวางหมากมาในรูปแบบ 4-3-3 โดยให้เบนิโต ลามัน เวดัต อิบิเชวิชและสตีเฟนสกิปสกี้นะครับผมเป็นกองหน้าที่คอยล่าสกอร์และวางอามินฮาลิดโอมามัสกาเลลและนาบิลเบนทาลิบเป็นกองกลางที่คอยช่วยรุกอยู่ด้านหลังนั่นเองมาดูทางฝั่งสตุ๊ตการ์ทกันบ้างล่าสุดพวกเขาได้เสมอกับโคโลนมา1-1 สภาพความพร้อมในวันนี้มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บถึง 6 คนนะครับผมคือบอซ่าโซซ่า คอนสตาลินอส มาร์คโลปานอส อีลิกทอมไมฟิลิป ฟอสเตอร์ คลินตัน โมล่า และมักซิเมอร์ อาวุธยา ในครั้งนี้พวกเขาจะต้องวางหมากมาในรูปแบบ 3-4-2-1 โดยให้ซาซากาลาซิกใช้เดี่ยวกองหน้าคอยล่าสกอร์และวางกอนซาโล คาสโต เดเนียล ดีวาวิ เป็นกองกลางที่คอยช่วยล่าสกอร์อีกทีนั่นเอง และเรามาดูความน่าจะเป็นสำหรับคู่นี้กันเลยดีกว่านะผมชาลเก้ 04 เปิดบ้านรับการมาเยือนของสตุ๊ตการ์ตนะครับผมมาดูผลงานการเล่นของเจ้าบ้านชาลเก้ 04 กันบ้าง ผลงานการเล่นในบ้าน 5 เกมล่าสุดนะผมพวกเขาเก็บชัยไปได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น ดูทางฝั่งสตุ๊ตการ์ตกันบ้างนะครับผมผลงานการเล่นนอกบ้าน 5 เกมล่าสุดทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะผมเก็บชัยไปได้ถึง 4 เกมรวดเลยนะครับมาดูสถิติ Head to Head กันบ้างทั้ง 2 ทีม เจอกันแล้ว 6 ครั้งเป็นทางฝั่งชาลเก้ 04 เก็บชัยไปได้ 4 ครั้งและเสมอ 2 ครั้งด้วยกัน ซึ่งทางฝั่งของสตุ๊ตการ์ตนั้นยังไม่ ชนะชาลเก้ 04 มาเลยนะครับผมในสถิติ 6 เกมรวด และด้วยเรทราคาที่ออกมาให้ทางฝั่งสตุ๊ตการ์ตเป็นฝ่ายต่อปอปอดังนั้นคู่นี้หากมองจากสภาพความพร้อมและการวางหมากแล้วสตุ๊ตการ์ตถือว่าผู้เล่นตัวหลักนั้นพักเจ็บยาวหลายตัวเลยทีเดียวส่วน ทางฝั่งของชาลเก้ 04 ถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงนี้ ก็ถือว่าพวกเขานั้น มีนักเตะขุมกำลังที่ถือว่าเต็มทีมนั่นเองนะครับผม หากมองจากสภาพแล้วและการ วางหมากนั้นคู่นี้จึงขอหลอกไปทางฝั่งชาลเก้ 04 ดูแล้วเปิดบ้านยันสนุกอย่างแน่นอนนะผมเอาเป็นว่าใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม LINE VIP ก็สามารถแอดไลน์ใต้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมตอนนี้สมาชิกมีมากกว่า 6,000 คนแล้ว แอดไลน์เข้ามาเรามีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปบอล VIP แจกทุกวันนั่นเองเข้าเกือบจะทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับฟุตบอลฮีโร่ของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม